สวัสดีครับ ต่อจากคลิปนั่นเลยนะครับ ที่ทำเรื่องวิทยุไปพอดีมีพัสดุมาครับ จากลูกค้าสองท่านที่ สั่งเครื่องแดดไปนะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะใช่สองท่านนี้ ประเด็นคือเขาเอาไปเซ็ต นะครับ แล้ว โทรมาถามว่าเส้นไม่สวยหรืออะไรเงี้ยไม่เหมือนกับ ที่ผมทำในเครื่องที่ผมถ่ายคลิปให้เขาไว้สอนเขาอะนะ เขาเลย ไม่มั่นใจว่าเครื่องมีปัญหาหรือเปล่าอันเนี้ย ก็เลยส่งกลับมาเช็คนะครับ ยินดีครับ เดี๋ยวลอง เปิดกล่องแล้วเช็คให้เลย ครับ เดี๋ยวผมขอแกะทั้งสองกล่องเลยนะครับ เตรียมไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาเทสทีเดียวเลย ว่า มันเกิดปัญหาอะไรกันแน่ ว่าเป็นที่อุปกรณ์จริงไหม เนี่ยที่เราอยากรู้ไง ก็เลยให้ลูกค้าส่งกลับมาครับ เพื่อมารีเช็คนะครับ ว่าอุปกรณ์มีปัญหาจริงหรือเปล่า นี่ของท่านแรกนะครับ เดี๋ยวผม วางไว้บนกล่องแล้วกัน จะได้รู้ว่าของท่านไหนนะ คือ จะได้สบายใจกันทุกฝ่ายด้วยนะครับ ว่าลูกค้าซื้อไปแล้วมันมีปัญหาจริงไหม ถ้ามีปัญหาเราเคลมให้นะครับ ไม่ต้องกลัวเลย แต่ถ้าไม่มีปัญหาก็จะได้รู้ว่ามันเครื่องไม่มีปัญหา อาจจะเป็นการเซ็ตของลูกค้าหรืออุปกรณ์ ของลูกค้ามีปัญหาหรือเปล่า อันนี้จะได้ ชี้ชัด หาปัญหาได้ง่ายขึ้นนะครับ มันไม่ใช่การว่าจะโทษว่าใครผิดใครถูก มันก็เป็น สิ่งที่ผู้ขาย ผมเป็นผู้ขายถูกไหม ก็ต้องบริการให้ลูกค้าอยู่แล้วอันนี้2เครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสกันว่ามีปัญหาอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับว่าของอุปกรณ์ครบไหม นะครับ อุปกรณ์ พร้อม ว่ามันพร้อมเอามา ทดสอบเลยไหม โอเค เริ่มจากตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมขอ โอเคครับ ผม เตรียมอุปกรณ์เตรียมพื้นที่พร้อมทดสอบแล้ว ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องมาที่โปรแกรมก่อนนะครับ เซต ตัว Input Output นะครับ ให้เขา รู้ว่าเราจะใช้งานช่องไหน สัญญาณเข้าออกช่องไหนนะครับ เสร็จ Input Output เสร็จมา Calibrate นะครับ ก็ ตัวนี้ครับ อย่างที่บอกครับ ปุ่มซ้ายขวาเนี่ยครับ เราปรับให้สัญญาณมันใกล้เคียงกันนะครับ เห็นไหม นี่ครับ ผมลดลงนะนี่ครับ เร่ง ผมจะปรับให้มาอยู่ที่ประมาณ 10 นะครับ -10 ตัวที ถ้ามันขึ้นน้อยนะครับ ผมก็จะใช้เกณฑ์ตัวนี้นะครับ ปรับ นี่ครับ ขึ้นลงยกทั้งคู่เห็นไหม ผมจะปรับมาให้ใกล้เคียงกัน ผมดูที่เลข-10นะครับ ดูเส้นสีแดงอะไรครับ จะง่าย โอเค ใกล้เคียงแล้ว ของผมโอเคละ ใกล้เคียง ผมกด stop นะครับ แล้วก็กดโอเค เซต sound card แล้ว calibrate แล้วก็เริ่มใช้งาน ผมก็จะเอาดอกลำโพงครับ ดอกลำโพงมา คีบบวกลบเลยครับ อันนี้คือเครื่องที่ลูกค้าเอามาให้ test นะว่ามันมีปัญหาหรือเปล่า โอเค ผมกด นี่ครับ ก็ใช้งานได้ปกติครับ นะครับ ไม่เห็นจะมีอะไรผิดปกติ นะครับ เดี๋ยว test อีกเครื่องหนึ่งเลยดีกว่า ก็จะได้สบายใจกันนะครับ ว่าเครื่องมันมีปัญหาจริงๆไหม หรือว่าเราไป ผิดพลาดตรงไหนยังไงนะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหาไม่ต้องห่วงครับ ผมเปลี่ยนให้ใหม่อยู่แล้วครับ เราดูแลลูกค้าอยู่แล้ว โอเค เข้าโปรแกรม ต่อมา set sound card ทุกครั้งเหมือนเดิม โอเค calibrate ดูว่าเครื่องทำงานปกติไหม ผมลองก่อนนะครับ calibrate เสร็จแล้ว ผมลอง วัดค่าดอก เห็นไหมครับ เส้นดีขึ้น แต่ก็ยังไม่เนียนนะ ผมว่าอาจจะเป็นที่เครื่อง หรือเปล่าภายใน เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเครื่องดูนะครับ ไม่มีปัญหาครับ ถ้าเกิดมันเป็นที่เครื่องผมเปลี่ยนให้ใหม่อยู่แล้ว อันนี้คือผมเปลี่ยนสายเฉยๆนะ เปลี่ยนสายแล้ว มันดูดีขึ้น เดี๋ยวผมลองเอาเครื่องอีกเครื่องหนึ่งมาเทสนะครับ ว่าเส้นมันจะเป็นเหมือนกันไหม สักครู่นะครับ ผม test กับเครื่องนี้ test กับเครื่องนี้เลยก็ได้นี่นะ เทียบกันดูเลย โอเค เอาสายนี้ออกมาเข้าเครื่องนี้ ดูว่ากราฟมันเหมือนกัน มันจะ สวยกว่ากันไหม ต้องออกจากโปรแกรมไหม เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ว่ามัน ลิงก์กันได้ไหม หรือต้องออกโปรแกรม ตกใจ ให้มันใกล้เคียง โอเค ขึ้นอีกหน่อย ผมโอเคละ กด โอเค ลองวัด โอเค อันนี้เส้นสวยกว่า แสดงว่าเครื่องอาจจะ มีปัญหานิดหน่อย สัญญาณแทรกต่างๆ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ครับ สักครู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมเอาเครื่องใหม่มาแล้วนะครับ เดี๋ยว test เครื่องเพื่อเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ เครื่องข้างล่าง ลูกค้าเคลมมาว่าเส้นกราฟมันไม่สวย โอเค เดี๋ยวมา set sound card เป็น USB เรียบร้อย calibrate เส้นแป๊บหนึ่ง calibrate กำลังไฟนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ยก เขียวแตะเหลือง โอเค กดโอเค ก็เอามาคีบดอกลำโพง กด ให้โปรแกรมทำงาน เรียบร้อยครับเส้นสวยงามเดี๋ยวส่งให้ลูกค้า จบครับ เครื่องมีปัญหาไม่ต้องห่วงนะครับทางเราดูแลให้อยู่แล้วครับลูกค้าซื้อไปใหม่ๆต้องได้ใช้เครื่องครับถ้าเครื่องมีปัญหาเราเคลมให้อยู่แล้ว ดูแลลูกค้าเต็มที่อยู่แล้วครับ ขอบคุณครับผม2เครื่องนะครับเครื่องแรกปกตินะครับเครื่อง2มีปัญหานะครับ